สวัสดีตอนเช้าครับผม เอฟ ซี แฟนคลับช่องครูหมานฟาร์มนะครับวันนี้ตรงกับวันแรงงานนะครับ วันที่หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันแรงงาน ขณะนี้เวลาประมาณ ศูนย์แปดจุดหนึ่งศูนย์ น.นะครับ ก็จะพามาชม บรรยากาศโคกหนองนาครับ ตอนเช้าๆกับวันแรงงานนะครับผม นี่เป็นไฟโซลาร์เซลล์สปอตไลท์นะครับที่ติดตั้งไว้ ตอนสงกรานต์นะครับ เสียงสว่างใช้ได้เลยทีเดียว นะครับห้าร้อยวัตต์แดดแรงๆนี่สว่างจ้าเลยครับ ทีนี้ก็จะส่องมุมๆไปที่ มุมนี้นะครับ ส่วนหลอดนี้นะครับ ก็จะส่องไปที่นี้ นะครับ สาเหตุที่ติดตั้งนะครับก็ตอนกลางคืนจะมืดมากครับขโมยสามารถมาขโมยปลาในบ่อนี้ได้ นะครับเมื่อเจอแสงสว่างตอนกลางคืนนี้ก็อาจจะ อาจจะไม่กล้าแล้วครับป้องกันได้ระดับหนึ่งครับผม ป้องกันขโมยได้ระดับหนึ่ง เพราะบ่อนี้จะเป็นบ่อปลาธรรมชาติครับ ปลาช่อนเยอะมาก หน่อไม้ครับ วันนี้มะม่วงแก้วครับเมื่อวานนี้ สอยไปแล้วได้ประมาณสองกระสอบปุ๋ยครับไปทำ ไปดองไว้แล้วครับ เอาไว้กินตอนที่ ไม่มีมะม่วงนะครับ มะม่วงแก้วตัวนี้ได้ประมาณสองกระสอบ มังคุดครับ เงาะเหมือนเดิม เจอแดดตายหมดครับ ทั้งเงาะ นะครับทั้งมังคุดทั้งทุเรียน เจอแดด แรงๆเมื่อเมษายนครับ อุณหภูมิกลางวัน สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก องศาตายเกลี้ยง ไม่เหลือครับ นี่ครับ ตายครับ ผ่านมาได้สองปี ตายครับ มังคุดก็ใบ ใบ เริ่มไหม้แล้วครับ ตายครับ ตายทุกต้นครับทุเรียน ครับตายทุกต้น นี่ครับ ถอนมาแล้ว ถอนมาแล้วครับตาย ครับ ตายครับ ทุเรียน ไม่เหลือครับ มังคุดตัวนี้ก็ตาย สรุป การปลูกทุเรียน ในสภาพดินทรายครับ แล้วก็สภาพอากาศที่แห้งแล้ง รดน้ำทุกวันนะครับแต่ว่าไม่พอครับ แล้วก็อากาศที่ร้อน ทำให้ทุเรียนไม่เหมาะนะครับกับสภาพ ดินสภาพอากาศแบบนี้นะครับ สรุปไม่รอด ก็คงต้องหาวิธีปลูกอย่างอื่นนะครับทุเรียนนี้ไม่เหมาะแล้ว ทดลองครับผม ซื้อกินดีกว่า <laughs> สำหรับทุเรียนนะซื้อกินดีกว่าครับปลูกไม่คุ้มแล้ว ดูแลยากมาก สปอตไลท์โซนนี้ครับ ที่ติดไว้เมื่อตอนสงกรานต์ก็โซนนี้ก็ เอาส่องไปทางนี้ครับส่องไปทางริมบ่อทางนี้ ส่วนหลอดนี้ ก็จะส่องไปที่ ริมบ่อฝั่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นสรุปตอนกลางคืนก็ริมบ่อทั้งสี่ด้านนะครับก็จะมีสปอตไลท์ ส่องครบ ทั้งสี่ด้านนะครับขโมยจะมานี่ก็ต้องคิดหนักนะครับมีแสงสว่าง ฝนแรกครับผม ฝนแรกมาเมื่อคืนวาน ก็ทำให้ดินได้ชุ่มฉ่ำนะครับก็ตัวนี้ก็เดี๋ยวเตรียม แปลงนี้นะครับก็เดี๋ยวเตรียม ปุ๋ยคอกมาโรย แล้วก็ ไถกบนะครับก่อนที่จะหว่าน นะครับก่อนที่จะหว่านในช่วงกลางหรือปลายเดือนนี้แหละหว่านนะครับ วันนี้ก็ไถกบแหละ ให้ชมบรรยากาศทั่วไปครับหน้าแล้ง คลองไส้ไก่นี่ ตอนแรกเหมือนจะไม่รอดนะ เหมือนจะไม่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 พ้นหน้าแล้งนะครับได้ฝนมา ทั้งคืนก็เติมขึ้นมาได้แล้วรอดแล้วครับ ก็รอฝนต่อปลาก็ยังเหลือเยอะอยู่ ส่วนใหญ่เป็นปลาธรรมชาติครับเพราะว่าคลองไส้ไก่ไม่ได้ปล่อยปลา ไผ่ปลูกไว้ก็โตแล้วครับไผ่งามแล้ว นะครับก็รดน้ำ ตลอดนี่แตกหน่อได้กินทั้งปีนะครับไผ่ นี่ปลูกไว้ปลูกไว้เพื่อกินนะครับไม่ได้ปลูกไว้เป็นทำทำธุรกิจค้าขาย ปลูกไว้นิดหน่อยเอาไว้กิน ส่วนบ่อก็อัปเดตไปแล้วคลิปก่อนนะครับก็ได้น้ำเติมขึ้นมาพอสมควร นะครับ น้ำบาดาลก็จะ เติมมาใส่ที่บ่อ นะครับ บ่อกบเหมือนกันครับบ่อกบก็ได้น้ำจากน้ำฝน ตอนคืนนี่ปลากับกบมากิน แมลงตรงนี้นะครับตรงไฟล่อแมลงนี่ แมงเม่าเยอะมาก บรรยากาศทั่วไปครับ กับโคกหนองนาครูหมานฟาร์ม บรรยากาศวันแรงงานครับผมยังไม่ร้อน ก็น่าจะแดดนะครับดูสังเกตดูนะครับ นี่นะครับแดดเปรี้ยงเลย แต่ยังไม่ร้อน สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับที่ติดตามชม ช่องครูหมานฟาร์มนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามในคลิปใหม่ๆของช่องครูหมานฟาร์ม นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม